เตปเดียวกันผมสิซื้อสเต็ปแบบนี้
ครับเนี่ยพี่น้องครับหลักการซื้อของน็อตเพิ่นก็คือ มีซื้อเป็นโคมมา
ครับท้อง
อ่าขณะเดียวกันก็มีทองนำ
ครับ
เนี่ยพี่น้อง
เลี้ยงไปนำได้เทื่อละสามตัว
เออเลี้ยงไปได้แค่สามตัวหลักการเลือก พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องมาออกเลาะครับ ออกเลาะมาบ้านดอนโพทองตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยหาถ่ายคลิปงัวควายกันลำบากหน่อยนึงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปสอบถาม คนโสดเลี้ยงควายพี่น้องน็อตครับ ว่าเพิ่นมีการ เลี้ยงแนวใดนะครับ หลักการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะมามามาเลี้ยงนะพี่น้องเพิ่นมีหลักการแนวใด เดี๋ยวเขาไปสอบถามนำกัน
ชื่อเล่นก็ได้อ้ายชื่อเหรียญซื้อน็อตครับ
ซื้อน็อตเนาะ
ครับผม
อ่าเฮาเลี้ยงควายมาจักปีแล้วน็อต
ประมาณสองปีสิเข้าสามปีแล้วครับ
สองปีสามปีบ้านนี้เฮาบ้านเฮานี่บ้านนี้หยังคือ
บ้านดอนโพธิ์ทอง
บ้านดอนภูทองตำบล
ครับ ตำบลคำแก้วนี่ล่ะ
คำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย
โซ่พิสัยครับบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬเนาะเลี้ยงควายมาแล้วสองสามปี
ครับ
เฮามีความคิดจังไดในฐานะเฮาคนโสดเนี่ยหรือวัยรุ่นเนี่ยเลี้ยงควายนี่เฮามีคิดจังไดเฮาค่อยมาเลี้ยงจังซี่
เคยไปรับจ้างเขาไหมครับ แบบไปเป็นลูกน้องเขาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮาก่อนหน้านี้ไปรับจ้างเลี้ยงควายบ่
บ่ไปรับจ้างเฮ็ดงานทั่วไปจั่งซี้ล่ะครับงานโรงงานก็เคยเข้า
โอ้ อืมเฮาไปเฮ็ดงาน
แต่ว่ามันบ่ถูกสเปกผม
อืมมันบ่เข้าเฮา
<laughs> มันบ่อิสระครับผม
มันบ่อิสระเออ
แม่น ก็เลยว่าแต่แรกมีเงินก็บ่หลายดอกก็ซื้อมาโคมหนึ่งก่อน
ครับ
เลี้ยงเบิ่งก่อน
ครับแม่อยู่นี่มีมีบ่
นี่
แม่ใหญ่นี่โคมนี่แม่
แม่ใหญ่นี่เลยโคมแรกครับ
ที่ว่าหาหมื่น
แม่น ห้าหมื่นสามครับ
หาหมื่นสามเนาะแล้วก็เพิ่นก็มาลูกตัวนึงมันก็มีทองนำ
แม่นครับ ท้องติดมานำ
อ่าลูกเพิ่นที่ติดมาเฮาก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
เฮาเฮาขายอะไรในตัวนั้น
อืม สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่
ครับ ปีนิดนิด
อ่าปีกว่าๆ
ครับผม
ส่วนนี้ก็นี่ก็น้องเพิ่นเนาะ
ครับผม
ตอนนั้นตอนเฮาซื้อมาเพิ่นก็มีทองอยู่เนาะ
ครับ
ไอ้เพิ่นซื้อในแม่แม่แม่แรกเจ้าซื้อมาน่ะ
แม่ใหญ่ชื่อทองคำครับ
เอาซื้อทองคำเอาตัวลูกลูกเพิ่นตัวนี้เด้
ครับผม ไอ้โซเฟอร์ <laughs> มีซื้อมีควายมีแต่ซื้อครับ
<laughs> มีโชเฟอร์อ๋ออันนั้นคือโคมแรกที่เฮาซื้อมา
ครับผม
ส่วนลูกที่ติดมาก็เอาปล่อยไปแล้วจะเดี๋ยวแต่ลูกในท้องตัวนี้แล้วก็เพิ่นก็มีท้องอยู่ตอนนี้
ครับ แม่น ครับ รอลุ้นเดือนสองเดือน
เอ่อรอรุ่นด้วยกัน
ครับผม
พ่อนี่ก็พ่อบ้านๆเนาะ
ครับ
ครับอ่าเรา ตัวต่อมาตัวใดระหว่างตัวนี้กับตัวนี้เฮาซื้อตัวใดต่อมาบัดนี้
ตัวพุ่นครับ
ตัวพุ่นเฮาซื้อมากับโคมนึงคือกัน
ซื้อมาคมหนึ่งแบบนั้นนะครับ
เอ่อกับกับลูกเพิ่น
มัน ครับ
เฮาซื้อมาหลายปานใดตอนนั้น
สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปด
ช่วงครับ มันเป็นควายเป็น บ้านเราอาจสิเอิ้นว่าควายปากกระแยงมันน้อย
โอ้ควายปากกระแยงนั่นบ่ครับ
ครับมันน้อยแต่ว่าผิวมันดี
โอ้ผิวมันเนาะเรียบเนาะ
ผิวมันพอเบิ่ง ครับ ผิวมันพอเบิ่ง
ครับครับตัวก็นี้
แต่ก็พวกขาพวกเนื้อมันก็เออพอพอรุ่นกับราคามันครับก็เลยเอาไว้
โอเคอยู่ เออครับครับ ที่นี่เฮาก็ซื้อมาบัดนี้ลูกเพิ่นเฮาก็ปล่อยไปแล้ว
ครับ
ปล่อยไปแล้วตอนนี้เพิ่นก็มีท้องอยู่
ครับมีท้องคือกัน
แล้วก็ ก็ลูกที่ติดมาตอนที่เฮาซื้อมานั่นบ่ครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้มาออกใหม่
ครับมาออกมาออก
ตัวที่ติดมาคือปล่อยออกแล้ว
ปล่อยไปแล้วตอนตอนเฮาซื้อมาเพิ่นเพิ่นอยู่ในท้องบ่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้อยู่ในท้องครับ
อยู่ในท้องเนาะโอ้
ครับสเต็ปเดียวกันผมจะซื้อสเต็ปแบบนี้
ครับเนี่ยพี่น้องครับหลักการซื้อของน็อตเพิ่นก็คือ มีซื้อเป็นโคมมา
ครับท้อง
อ่าขณะเดียวกันก็มีท้องนำ
ครับ
เนี่ยพี่น้อง
เลี้ยงไปนำได้เทื่อละสามตัว
เออเลี้ยงไปได้แค่สามตัวหลักการเลี้ยงของน็อตเพิ่นแม่แบบนี้ส่วนแต่นี้เฮามาได้สองเดือนมันก็มีท้องมานำมันบ่ตัวนี้
ครับ อันนี้รอรุ่นคือซื้อมากับม่านแก่มาแล้ว
รอหลุด อ่ามันก็ม่านมาแล้ว
ว่านมนมออกนมกลางออกแล้ว
เนี่ย ครับเนี่ย
อันย่างหมานกับสิสองเดือนประมาณนี้ละรอบ่เกินบ่โดนดอก
ครับ อ่าครับนี่พี่น้องการซื้อควายไปเลี้ยงต้องแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อขึ้นน็อตแล้วพาที่นี่ในฐานะที่เฮานี่เฮาสิแนะนำพี่น้องเพิ่น ในการเลี้ยงเลี้ยงควายนี่เพราะว่าเพิ่นหลายๆคนเพิ่นเบิ่ง YouTube นี่
ครับ
อยากให้หลักการจังไดในการเลี้ยงควายนี่
อืมที่จริงคันเราสิไปเลี้ยงแบบสมัยแต่เก่าเนาะแบบปล่อยออกไปแต่เช้าเข้าค่ำนี่ มันคือเราเมื่อยเดะเพราะว่าเลี้ยงควายบ่มีวันหยุดเดะครับ
อ้าว บ่แล้ว
ถ้าบ่มีผู้เปลี่ยนนี่คือบ่มีวันหยุด
ครับไปไสมาไสบ่ได้เนาะ
แม่นถ้าฝนตกหรือว่าบางที่แดดออกอยู่นี่ฝั่งนี่จะปล่อยควายสวยได้เห็นบ่ลงกินบัวนี่
อืม
ห้าโมงสี่โมงห้าโมงเที่ยงฮอดหนอง
ครับ ครับ
สิบ่ปล่อยแต่เช้าเดะฝั่งนี่
ครับครับ
แบบว่าเราก็เอาเฟืองเสริมเข้าไปมันกินแล้วเราก็อยากไปเฮ็ดหยังก็ไปหั้นนะเรามีธุระหยังแม่นบ่
ครับ ครับ
ควายงามเขาก็เลี้ยงจั่งซี้เขาก็แบบให้มันคือบ่ายๆเที่ยงมาก็พอนไปเดินเล่นอาบน้ำกินน้ำนอนน้ำคันเราสิไปเลี้ยงแบบสมัยเก่านี่ก็เมื่อยอยู่ผมว่าเลี้ยงแบบนี้ล่ะ
ครับ ครับ อ่า
กึ่งสมัยเก่าสมัยใหม่แหน่
อ่าอ่าก็คือในส่วนของน็อตก็คือว่าแนะนำพี่น้องว่าการเลี้ยงควายนี่เฮาบ่ต้องเอาแบบรุ่นเก่าหมด
ครับผมแม่น
แล้วก็บ่เอารุ่นใหม่หมดเฮาก็กลางๆก็มีการประยุกต์เนาะ
ครับ แม่น ครับ
ฝากพี่ฝากน้องเอาสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากจะมาซื้อก็ดีหรือว่าอยากจะมาเบิ่งนำมาสอบถามรายละเอียดนำนี่เบอร์เจ้าเบอร์อีหยังหรือผู้สาวเพิ่นเบิ่งอยู่นี่เอา
เลือก
<laughs> เออโอ้ยมักไอ้น็อตเด้ว่าซั่น
เบอร์โทรศัพท์บ่ครับ
จากมาเลี้ยงควายนำไอ้น็อตเด้เออเอาเบอร์อีหยังเอา
เบอร์โทรศัพท์นี่ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ศูนย์แปดหกครับ
สี่ศูนย์แปดหกเนาะ
ครับผม
อ่าติดต่อมาได้ตลอดเวลา ถ้าเป็นผู้สาวก็เดึกๆดื่นๆก็บ่มีปัญหา
ครับ
<laughs> เออเนาะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆพี่น้องจาก คนเลี้ยงควายเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีคนรุ่นใหม่สิบ่เลี้ยงแบบรุ่นเก่า
ครับผม ครับ ใจรักเลยเอามาเลี้ยง
อ่ามีใจรักนำส่วนหนึ่งเนาะ
ครับผม ใจรัก แต่มันซุมื้อนี้หาเบิ่งยากแล้ว
เอา บ่มีแล้วเด้
ต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
ครับต้องช่วยกันอนุรักษ์นำอีกส่วนหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าบ่ซั่นก็หมดแหละ
เบิดเลย
เห็นแต่ใน YouTube ช่องไทบึงกาฬนี่แหละเนาะ
ครับ
รุ่นลูกรุ่นหลานเขามาเบิ่ง
บ่มีให้เบิ่ง
เอามื้อนี้ขอบคุณน็อตได้หลายครับมายามแล้วครับงวดหน้าค่อยสิมายามใหม่
ครับผม รอมาส้มค่อยหน่อย
<laughs> ครับ โอเคครับก็รอออกลูกเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ครับโอ้ทรงลูกได้ดีนะนี่เนาะ
ปีหนึ่งนี่ ปีเดือนครบเดือนนี่ล่ะนี่
เนาะ ครับโอ้
สายบ้านๆเฮา
อืมเดี๋ยวนี้พ่อเพิ่นทางใดตัวนี้ ตัวนี้
ผมซื้อติดมันท้องติดมาก
อ๋อเจ้าหัวแต่ซื้อมาอันบ่นี่
แม่น
ตอนนี้เพิ่นมีทองบ่นี่ตัวนี้
มีมีครับ
ได้พ่อทางใด
รอรอรุ่นประมาณเดือนนี้เดือนหน้านี่ล่ะ
เออลูกลูกเพิ่นพ่อพ่อเพิ่นคนทางใดนี่
ไปเลี้ยงบ่อน้ำกัน ห้วยน้ำกันนี่
บ่แม่นของบีนบ่แม่นบ่
บ่ครับอีกอีกฝั่งหนึ่งอยู่ติดทางทั้งคุณ
โอ้ โอ้คนละส่วนกัน
แม่น
อืมพ่อกับตัวใหญ่คือกันแม่นบ่
ครับครับพอเบิ่งอยู่
ตอนเจ้าเอามามันหลายไหนเจ้าซื้อมาติดกันนี่ คน
ซื้อมากับอ้ายเพิ่นประมาณส่ำนี้ล่ะซื้อมาห้าหมื่นสาม ช่วงนั้นละปี
โอ้ มันยังบ่ทันมีราคา
สองสองปีขึ้นหลังราคามันยังถูกอยู่
มันยังบ่ทันมีเออยังถืออยู่มันบ่ได้ขึ้นคือซุมื้อนี้เนาะ
ครับ แม่นแม่น
ซื้อตัวนี้มากับตัวนั้น ตัวนั้นน้อยๆเห็นบ่ตัว
ครับกับอ้ายเพิ่น ตัวนี้อยู่ค่าท้อง
ตัว โอ้ตัวนี้ค่าทองอ้ายเพิ่นขายแล้ว
อ้ายเพิ่นขายแล้ว แม่น
ตัวนี้ค่าทองแต่ครับอ้ายเพิ่น
ครับ
ตัวนั้นห้าหมื่นสอง
แม่นห้าหมื่นสามนี่
ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสามตอนนั้นเนาะ
ครับประมาณนี้ล่ะ
ครับอืมควายเจ้าก็งามคักแต่ว่า บัดนี้ ตัวนั้นตัวนั้นมาทางไหนตัวนั้น
ตัวนี้ซื้อมาว่าสิได้สองเดือนนี่แหละครับ
สองเดือนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
มานมานมานติดมา
ไปได้มาแต่ไสตัวนี้ตัวนี้ก็งามอยู่นี่
มาแต่หนองผักแวนครับ
บ้านหนองผักแว่นทางไหนคือทางสุพรรณเจริญนั่นบ่
ไอ้พรเจริญก่อนที่เขาพรเจริญ
หนองผักแว่นโอ้เจ้าชื่ออยู่ตลาดนัดบ่
ผมไปซื้อน้ำนายห้อยครับ ขายซุ้มนั่นออกมันเป็นกล้วยผูมันบ่งามปานใดก็เลยขายก็เลยไปเอากล้วยแม่มามาติดไว้
อ๋อเพิ่นนี่เท่าใดเพิ่นนี่
สามหมื่นสามห้าร้อยครับซื้อมา
ตอนตอนสามหมื่นสามห้าร้อย
ครับ
สามหมื่นสามห้าร้อย
พอรุ่นอยู่
ตอนนี้ก็มีลูกแล้ว
งานครับรอรุ่น
โอมาน
รอรุ่นไล่กันบ่บ่เดือนนี้เดือนหน้าไล่นี่ละกันนี้ละ
เออ โอ
ร้อรุ่นอย่างเดียว
ครับรุ่นอย่างเดียว
มีรุ่นสองแม่แต่ว่ากระท้องเบิดทุกแม่แต่ว่า
ครับ
แม่นั่นท้องบ่ทันได้แก่
ไอ้ผู้ไก่สุดพุ่นเด้พูน
ประมาณเดือน
เจ้าเจ้ารับมาตอนไหนนั่น
ไอ้ ธันวาพฤศจิกา
ปีปีว่างหันแม่นบ่
ครับผมกล้วยนั่นก็ปีธันวานี่ล่ะ
เจ้าก็หัวแต่ซื้อมา
แม่นครับ
มีทองคือกัน
มีท้องเบิด
สามแม่นี่มีทองหมด
ครับผม
เพิ่นสิออกเดือนไหนแล้วบัดนี้
ตัวนั้นก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่กับธันวาปีนี้เห็นบ่
ประมาณ ครับประมาณพฤศจิกาธันวาล่ะ
โอ้ โอ้มักแม่นี่เนาะ
ครับ
งามงามให้ลูกให้ลูกงามพร้อมเนาะนี่แม่ลูกเพิ่นนี่เนาะ
โอเคอยู่
เขาทา
แต่ว่าผมว่าอนาคตผมสิไอ้ สอดน้ำเชื่อเอาอยู่นี่เบื้องซ้อนี่ก่อนจะพัฒนาสายพันธุ์มันขึ้นไปอีก
ครับ ครับ
เพราะว่าแม่มันผ่านแล้ว
ครับโอเคแล้วแม่มันนี่ได้ขนาดรุ่นนี่โอเคเลยนี่
ครับผม เอาบ่มีทุนไปซื้อควายงามเราต้องไอ้พัฒนาสายพันธุ์บ้านเฮานี่ล่ะ
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
ครับผม ต้นทุนมันสูงเลี้ยงควายงาม
โอ้ แม่นอยู่แม่นอยู่หลักแสนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยสิเจ๊กายเจ้าเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทั้งที
บ่เอาเลยครับเต็มที่
โอ้ยครับครับครับ ข้อมันก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายตัวนี้ต่อขึ้นมานี่เลย
บ่ครับสบายสบายกระเบื้องเก่า
เบิดเบิดเลยแม่นบ่ โอ้ มีชื่อบ่ล่ะเจ้าตั้งชื่อเพิ่นไปน่ะแต่ละตัวน่ะ
ใช่ครับ
เจ้าตั้งชื่อเพิ่นไป
นี่ อันนี้ยี่ห้อเครื่องซักผ้านี่
โอ้
ไฮเออร์ไฮเออร์
โอ้
รู้จักซื้อเบิดเพราะว่าย่ามไปเลี้ยงย่ามติดกันนี่แล่น บอกลบรู้จักเบิด
โอ้ หูชื่อเจ้าของ
แม่นต้องฝึกแต่น้อยเอา
บ่
เพราะว่ากล้วยที่นี่บ่แม่นกล้วยมาเด้เป็นกล้วยปล่อย
มันแปลว่าจังไดก่อ
มันบ่แม่นกล้วยมาเด้มันต้องมันปล่อยเราต้องพยายามฝึกเออให้มันเออให้มันรู้เรื่องกัน
อ๋อเฮาเฮาปล่อย เฮาบ่ได้ขุนไว้ว่าเถอะ
ครับ
อ๋อ เอาเพิ่นนั่นคือไปกินได้บ่บ่หึงบ่แพงหยังกันตัวนี้
ลูกเพิ่นหั่น
โอ้นั่นเพิ่นนั่นลูกเพิ่น
ครับผมลูกเพิ่น
โอ้
ตกปีมาปล่อยออกคุณอ้ายเอาน้องไว้
อันนั้นเฮา อืมตกปีมาปล่อยอ้ายออกจงน้องไว้บัดนี้
น้องไว้
เพิ่นนั่นเฮาขายอันลูกเพิ่นไปไปยังครับนั่นเพิ่นนั่น
ขายแล้วครับมันเป็นตัวแม่เป็นแม่นางน้อย
เออเฮาขายปั๊มปล่อยหลายในตอนนั้น
ตอนนั้นราคามันถูกปล่อยปล่อยไล่กัน
อืม
อันนั้นก็สิซ้ำเพิ่นล่ะผมปล่อยหมื่นสอง
อ๋อซ้ำเพิ่นนี่แหละที่ซ้ำเพิ่นตัวเทิกนี่แหละที่
แม่ ซ้ำน้องเพิ่นนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะบ่เกินกัน
ครับ เฮาก็ถ้ามันหลายเฮาก็เลี้ยงบ่ไหวแม่นบ่เฮาก็เลี้ยงเอาตามกำลังเฮา
แม่น ครับมันเป็นแนวเฮ็ดแบบแก้เซ็ง
เออแต่มันก็มีรายได้ควายเรางามไปสามแม่มีท้องสู่แม่
โอ้
เจ้าอันมีหลักการเลือกจังใดนี่เอาแต่ตัวใหญ่ๆบ่โค้งใหญ่ๆบ่หรือจังใดเจ้ามีหลักการเลือกของเจ้า
มันก็เว้าบ่ได้อยู่ที่ทุนเฮา
โอ้
ครับตามที่เฮามากับทุนเฮามีหั่นล่ะ
ครับเฮาก็เฮามักแล้วก็บวกทุนเฮา
ครับผม แม่น
อืม
ในใจไผก็อยากได้ใหญ่ๆล่ะแต่ว่าทุนเฮาบ่มีเฮาก็ต้องเลี้ยงบ้านๆตาม
เฮา เลี้ยงเลี้ยงไปก่อน อืมทับนี่เฮาก็เอา <coughs> ควายบ้านเฮาเนาะทับเนาะ
แม่น
มันเป็นสัตว์มันก็จะของมันเอง
ครับผม
อืม
บ้านๆแค่บ่ให้คอกเดียวกันทับกันก็พอ
ก็โอเคแล้วบ่แม่นพ่อแม่ลูกกันเนาะเฮามีหลักการแค่แค่แค่ตรงนี้
ครับ
พอมัน
สายเลือดเบอร์สิบก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วโอ้
กินง่ายครับนี่เฟืองกินเก่ง
ครับ
เอาไว้สามร้อยกว่ากระสอบคนนี้เฟืองนี่
โอ้เฮาได้ไปซื้อกับเจ้าอยู่บ่
บ่ครับของเจ้าของ
โอ้
ปีนี้น้ำบ่ท่วมมันเลยเหลือหลายเฟืองก็ได้
ครับ ครับอืมบัดนี้เฮาปลูกหญ้าพันธุ์หยังได้หญ้าเฮาเลี้ยงปลูกปลูกไว้
มีหญ้าหวานกับหญ้าเนเปียนะครับ
หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลนี่บ่
แม่น
โอ้ กับเนเปียเนาะ
ครับ เสริมกันไปแต่ว่ากินทั้งโครงกับอิ่มดอก
นี่ ครับ
แต่ว่ากินหญ้าหลายมัน ทายมันจะแบบเป็นน้ำเนี่ยต้อง
อืมมันจากเหลว
แม่นต้องมีเฟืองเสริม
มีเฟียงนำจังหน่อยโอ้